สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captain Naphat ครับถ้าคนที่ทำงานบ้านบ่อยๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่องน้ำหนักเป็นสิ่งที่สำคัญนะแต่ถ้าเครื่องมันหนักมันใหญ่อะมันยกไม่ไหวตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากเครื่องเล็กน้ำหนักเบาแรงดูดแรงมากนะฮะ ดูดไปแป๊บเดียวดูดิฝุ่นเต็มเลย มาเป็นก้อนถ้าถามว่าชอบขนาดไหนถึงกับต้องซื้อเบิ้ลคือมันดีจริงๆเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เป็นของ Electrolux นะครับชื่อรุ่นว่า Ultimate Home 700 รหัสของตัวโมเดลเนี่ยผมซื้อเป็นตัว EFP 71512 นะครับนี่ตัวนี้ที่ผมเลือกซื้อตัวนี้นะฮะเพราะว่าน้ำหนักเบามาก ที่เขียนไว้ในฉลากเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.9 กิโลเท่านั้นเองนะฮะคือถ้าคนที่ทำงานบ้านบ่อยๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่องน้ำหนักเป็นสิ่งที่สำคัญนะคือการที่เราแบบว่าดูดฝุ่นไปนานๆอ่ะดูดไปดูดมามันจะเมื่อยเว้ยแล้วก็ต้องแบบยกขึ้นยกลงยิ่งใครแบบมีบ้าน 2-3 ชั้นเนี้ยมันหนักตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากเครื่องเล็กน้ำหนักเบานะครับแล้วก็แรงดูดแรงมากเดี๋ยวจะมารีวิวรุ่นที่ผมซื้อว่าทำไมผมซื้อตัวนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับอ่ะไปนี่คือตัวเครื่องดูดฝุ่นหลักๆของเขาอาจจะมีคราบฝุ่นสกปรกบ้างนะเพราะว่า อันนี้คือใช้งานจริงและใช้ไปแล้วนะฮะหัวของเขาเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้หมดเลยนะเดี๋ยวลองถอดให้ดูก่อนนะฮะนี่หัวใหญ่นี้ถอดเปลี่ยนได้กดปุ่มตรงนี้จึ๊บดึงออกมานะครับนี่ถอดได้นะฮะแล้วก็ตัวอันนี้ก็ถอดได้กดปุ่มด้านหลังนะครับง่ายมากกดจึ๊บดึงออกมา นี่เหลือตัวแค่นี้นะครับ เปลี่ยนได้หมดนะครับเอาแค่นี้มาใส่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมกลายเป็นตัวสั้น แค่นี้ก็ได้เอาไว้ดูดร่องเล็กๆนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นขายาวนะครับ แล้วก็เอาตัวร่องนี้มาใส่ กลายเป็นไม้ยาวๆไว้แบบว่าเวลาเราเอาขึ้นไปดูดบนแบบบนฝ้าบนแบบมุมห้องอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะฮะหรืออยากจะเอาตัวนี้มาดูดแบบโซฟาเล็กๆเอาแค่เนี้ย docking เข้าไปเลย นี่กลายเป็นหัวแบบเล็กๆสั้นๆเอาไว้แบบดูดบนโซฟาได้ เจ๋งมาก อ่ะ อันนี้ฟังก์ชันในการแปลงร่างไปแล้วเดี๋ยวลองฟังก์ชันดูดบ้างนี่วิธีการใช้งานนะครับง่ายๆด้านบนนี้เขาแบบ simple มากเห็นไหมเขามีอยู่แค่2ปุ่มนะครับวิธีการก็คือกดเปิด จึ๊บตรงนี้นี่เขาก็จะบอก status นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยแบตเหลือเท่าไหร่นี่แบตเต็มนะครับ3ขีด แล้วก็บวกลบตรงนี้ก็คือเป็นบอกระดับความแรงนะครับอันนี้คือเบาสุดนะครับนี่คือเบาสุดแล้วก็แรงขึ้นมา แรงดูดจะเยอะขึ้นและนี่แรงดูดแบบแรงสุด หรือว่าใครขี้เกียจปรับนะครับกดอย่างนี้มันก็จะเป็น auto เขาจะปรับตามสภาพพื้นผิวแล้วก็จำนวนปริมาณฝุ่นถ้ารู้สึกฝุ่นเยอะเขาก็จะปรับแรงขึ้นอัตโนมัติเองนะฮะตัวนี้ความเจ๋งของเขาคือน้ำหนักเบาแล้วเขาแบบว่ามีลูกเล่นก็คือเวลาเราเปิดปุ๊บตัวนี้มันเหมือนมันดึงเราข้างหน้า กดเปิดจึ๊บ เนี่ย ไอ้ขามันเหมือนมันจะดูดเราไปข้างหน้าดึงเราไปเรื่อยๆ ตอนไปลองที่ห้างก่อนจะซื้ออ่ะคือเหมือน feel แบบเหมือนจูงหมา <laughs> ที่บอกว่ามีคนดึงไปชอบมาก เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวที่น้ำหนักเบามาก และแรงดูดดีนะฮะ คุณจะมาดูดบนรถอย่างเงี้ยดูดิถือง่ายๆมือเดียวสบายๆไม่หนักกล้ามไม่ขึ้นนะฮะ นี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวแบบหัวเล็กนะ จะได้แบบดูดตามซอกตามมุมของรถได้อะไรเงี้ย เห็นไหม แล้วคุณก็ดูดพรมไปดูดโน่นดูดนี่อะไร เนี่ยดูดไป
เสียงไม่ดังเลยนะ
เสียงไม่ดังเสียงไม่ดังเสียงโอเคเลย
กูดูแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง ลองดูไปก่อน หรือไปเอาไอ้ตัวอ้วนๆมาดูดเลยดีไหม ไอ้หัวใหญ่อะ
อยู่นิดเดียว
หลังรถสกปรกมากทุกคน ดูดไปแป๊บเดียวดูดิฝุ่นเต็มเลย โอ้โห มาเป็นก้อน เดี๋ยวลองใช้หัวแบบนี้ดูดแบบว่าสั้นๆบ้างนะฮะผมชอบมากหัวเนี่ยไปเริ่ม โอ้โห ไปนะฮะ คุณพระคุณ เนี่ยเห็นไหมเวลาดูดอะตรงนี้มันจะหมุนมันจะแบบว่าเก็บฝุ่นขึ้นมา ไอตัวกระดาษนี้เห็นนะ เจ๋งมากนี่แล้วเขาก็มีไฟเอาไว้ส่องฝุ่นเวลาที่มืดๆด้วยนะฮะ โอเค ไป นี่ดูดแป๊บเดียวเองนะ ชัดไหม
ชัดง่ายๆคือเพิ่งรีวิวมาเมื่อกี้ยังไม่มีอะไรเลย
ชัดเจน <laughs> ยังไม่มีฝุ่นเลย
แล้วมาดูตรงนี้
นี่คือมาละฝุ่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวในบ้านต่อ อ่ะแล้วสมมุติว่าเพื่อนๆใช้งานเสร็จใช่ไหมเครื่องเนี้ยเพื่อนๆวางอยู่มุมไหนของห้องก็ได้แล้วก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้ใช้งานเสร็จก็แค่เอาอันนี้มาเสียบ docking จึ๊บ เสร็จละเนี่ยแล้วเขาก็จะขึ้นตีดชาร์จอย่างนี้ จบแล้วก็ถามว่าวิธีการถอดเก็บฝุ่นทำความสะอาดทำยังไงนะครับนี่วิธีก็คือกดตัวนี้ นะครับกดที่ก้น จึ๊บดันขึ้นมาแค่นี้ง่ายมาก ออกมาแล้ว นะฮะอ่ะแล้ววิธีการนะครับทำความสะอาดก็คือเราก็ถอดฟิลเตอร์นี้ออกนะครับเอาไปปัดนะฮะนี่ ยกฟิลเตอร์ออกนะครับนี่ข้างในเขาจะมีฟิลเตอร์เป็นแผ่นคาร์บอนกรองมาอีกหนึ่งแผ่น นะครับอ่ะแล้วก็ถอดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาแค่นี้แล้วก็เอาตรงนี้ไปเคาะฝุ่นทิ้งได้เลย นะครับเจ๋งมาก แล้วก็อันนี้สามารถล้างทำความสะอาดโดนน้ำได้นะ ไม่มีปัญหา นะครับผมตรงนี้เขาก็มีฟิลเตอร์กรองอีกชั้นหนึ่งนะแต่อันนี้แนะนำว่าอย่าไปล้างเพราะว่ารู้สึกมันจะเป็นกระดาษนะครับนี่ตัวนี้ ฟิลเตอร์กรองอีกชั้นหนึ่งนะฮะ วิธีการใส่เก็บนะครับก็ง่ายๆครับใส่ก้นเข้าไปก่อน อย่างนี้แล้วก็กดเข้าไป แค่นี้ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับลองไปดูนะฮะตัว Ultimate Home 700 ตัวนี้เขามีหลายรุ่นย่อยมากนะจริงๆเขามี 720 750อะไรไม่รู้เยอะไปหมดแล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยอย่างของผมเป็น EFP 71512 นะครับ จริงๆเขามีโมเดลแบบเยอะมากหลายแบบนะครับ บางโมเดลความแตกต่างก็คืออาจจะเป็นเรื่องของกำลังในการดูดนะครับ ขนาดของแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับเพราะจริงๆเขามีหลายหัวนะ มันจะมีหัวที่แบบว่า ไว้ดูดขนสัตว์โดยเฉพาะอะไรเงี้ย หัวสำหรับดูดพรมดูดผ้าม่านอะไรเงี้ย แต่ว่าของผมซื้อเป็นตัว standard เพราะว่าใช้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสามารถเจอราคาที่ถูกกว่านี้ได้เนี่ยก็ดีมากนะเผื่อบางช่วงเขามีโค้ดส่วนลดเหลือ 7,000 อะไรรีบซื้อเลย แต่ผมซื้อมาราคาประมาณ 9,000 นะครับ บวกลบเนาะ โอเค ก็ถ้าใครสนใจไปซื้อตามกันได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ